เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ mixzen Channel วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Escape the Backroom ครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นคนเดียว ผมมีน้องชายผมน้องคิมครับ มาเล่นด้วยกันสองคน แต่ว่าจะมีพี่ชายผมนั่งดูอยู่ด้านในด้านในช่องด้วย ก็คือเขานั่งอยู่ในดิสครับ ก็อาจจะมีเสียงพี่ชายผมแทรกเข้ามาด้วยเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมจะมาหนีออกจาก Backroom กันสองคนครับ เอาเป็นว่าผมจะหนีออกไปได้หรือเปล่า หรือจะมีใครตายกันก่อนหรือเปล่าครับ ก็ลองไปชมกันดูครับ
เย็นแม่โอเค
<laughs> Normal หรือ Easy
ไหนอะกูเห็นกด easy ไปกดเชิญมาใหม่ดิ
เปิดเกมมากูไม่หามึงเอากูวิ่งก่อนเลย
อืม เปิดเกม ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนอ๋อเอาอีกแล้วเกิดไกลกันอีกแล้วปะเนี่ยสวัสดีโอเค
อ่ะโอเคโอเค
โอเคไป
โอเคโอเคเจอกันละเจอกันละ
อ่า ไปเราต้องเดินซ้ายเรื่อยๆหาประตูหน้าโง่
มา โอเคไหนคิม
เอ่อขวาลายซ้ายปีกูเกลียดการแก้ปริศนามากเลยไอ้เหี้ยเราต้องมาเดินหาประตู
อื ม วิ่งแบบไม่กลัวเลยทั้งนั้น
อ้าวแต่มิ่งมันไม่เหมือนที่เราเล่นเมื่อวานมันเปลี่ยนไป
อย่าไปบอกดิว่าเราไม่ใช่ครั้งแรกอะ
ว่า
<laughs> ไม่ไม่ต้องห่วงคิม
นี่นี่เป็นครั้งที่สองนะ
ไม่ต้องห่วงคิมเกมเนี่ยทุกครั้งที่เราเข้ามามันจะไม่เหมือนเดิม
เหี้ยเอ้ยสมิกแล้วประตูอ่ะประเอ้ย
<laughs> กูเก่งเว้ย
อ่ะ
คิม
เราเราเจอกุญแจเราเจอกุญแจบัตรเราไม่เจอประตูกดอะไรนะกด F
กด F ครับกด F
อ่ะ
โอเคมา
โอ้ทำไมต้องเป็น cutscene
อ้าวมึงปีนขึ้นไปเก็บหยิบเหรอ
ทำไมต้องเป็น cutscene ด้วยเหี้ย
ใช่เป็น cutscene ครับ
เย้ยเฮ้ย
วิ่ง
เฮ้ยพวกกูกูเฮ้ยเลยทำไม
วิ่งหนีก่อนเลยเยี่ยหนีคิมเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทางนั้นไม่มีประตูเราต้องไปทางซ้ายเชื่อกู
ไม่เชื่อ
เนี่ยไม่เชื่อกูอีก
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อมึง
อ่ะแล้วมันก็แล้วมันก็หายไปแล้วมึงอยู่ไหน
อยู่นี่
นั่นใช่มึงเปล่า
ใช่คิมคิมมึงดูนู่นสิเห็นเลยดำๆสุดขอบนู้นกูเห็นดำมากเลยอ๋อ
ไหนวะ
ภาพภาพกูโหลดมืดอะไม่ใช่อะไร
ไอ้เหี้ย
เออภาพกูโหลดมืดแล้วเกมมันเบลอ
มัน ตะมิก
ฮะ
เอ้าหาย
อะไร
ไอ้เหี้ยนี่ขยันหายนะ
นี่กระโดดอยู่นี่
เอาแล้วไอ้เหี้ย
เออ
อย่าทิ้งกูไอ้เวรเอ้ย
อาฮัลโหลมีใครอยู่นี่ไหมครับ
มึงช่วยกูหาประตูไหมทางขวาเรายังไม่เข้าไปดูเลย
ก็เนี่ยพยายามเดินหาอยู่ตามซอกตามอะไร
แล้วก็จะไปแปะรูป
นี่ไงโอ้โด
เออโถ่เอ้ยมึงยากตรงไหนเนี่ย
ชี้โดดลงรูเลย
ตะมิกเอ้ยแต่ว่ากูทำได้นะมาว้าว
<laughs> ไหนมึงวะมึงตกไปยัง
<laughs> ก็ตกมาเลยไอ้เหี้ยอยู่ข้างๆมึง
กูแบบ
คำถามคือเราต้องไปทางไหนต่อวะ
โอเคกูปรับเรียบร้อยละ
แล้วเราต้องไปทางไหน
เออมันมืดอ่ะ มันมืดดีมาก
เอ้ยแล้วเราเราไปทางไหนวะตอนนั้นอ่ะอยู่มันหล่นแล้วมันหล่นแล้วมันก็ไปต่อเลยไม่ใช่เหรอไม่ได้วิ่งหา
หาครีมหา
หาเหรอจำไม่ได้ว่าเคยหา
หาสิ
หาอะไรหาความตาล
อืม หาความสวย
เฮ้ยเห็นไหมทุกผู้ชมเกมไม่มีอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่กูยังหาเลย
ปั๊ม เออ
เกมต่อไปเดี๋ยวมึงเอ้ยด่านต่อไปเออเฮ้ย
เออ ด่านต่อ อ่ะต่อไป
ก็ต่อไป
<laughs> ขี้แตกแน่
เฮ้ยเหี้ยอย่าพูดดิไอสัตว์
ฮัลโหลมีใครหลบอยู่ซอกซอกนี้ไหม เอ้ยทำไมห้องมัน
เออ
ห้องไม่มีอะไรเลยวะ
เออกูว่ามันมันเกมบั๊กเลยไอ้เหี้ยเชื่อกู
เอาเจอแล้ว
อ๋อโอเค แล้วมึงจะวิ่งทำเหี้ยอะไรนักหนาไอ้เหี้ย
วิ่งไงถ้าเจออะไรจะได้ให้มึงเป็นคนล่อก่อน
เออกูกูเดิน พวกพวกพวกกูเดินอ่ะพวกพี่มันเดิน เฮ้ย เย้ มันบอกว่าทางนี้แล้วก็ทางนั้น แล้วจากนั้นก็จำสแกร์กูไหม
<laughs> ไม่มีปะตามทางกันไป
อะไร
นี่ไงถึงแล้ว
โอ้ ย นี่ไง โอ้ยเชี่ย โอเค
รหัสอะไรนะ
เรา
<laughs> เราลัดเลยได้ไหม
อ่ะถ้ากูจำไม่ผิดนะ
อ่า
ก็ไม่ใช่
ผิด โอเคปะเดิน
หนึ่ง หนึ่ง
กด C เพื่อเพื่อยื่น ไอ ดี card ให้ดู
โอเคเฮียลืมเลยสัตว์
รหัสเปลี่ยนแล้วมั้ง
กูไม่จำหรอกไอ้เฮีย
เดี๋ยวลองดูห้องใกล้ๆก่อนครับ เดี๋ยวมา
อืมนั่นแหละ
อ่าห้องนี้ไม่ใช่ครับ
โอเค อ่าไม่ใช่รถห้องไหน
ป่ะ ห้องแดงนู่นมั้ง
เออ โอ้ย
ตอนนี้ไม่มีอะไร ตอนนี้ไม่มีอะไร
เนี่ยมันเริ่มแล้วมันเอา
นี่ไง
อ่านี่ไงสีแดง
อันนี้คือยังไงครับ
แดงสองเขียวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มุมนี้ใช่ไหม อันนี้สีส้มคันรถรถเขียวหนึ่ง อ่ารถเก๋งแดงสอง
อ่า
ไม่ไม่อ่าหน้าตาอย่างนี้เป็น เขียวแดงแดงแล้วก็เขียว
โอ้ไฟฉายโคตรสว่างเลย
ไปมันเป็นเขียวแดงแดงแล้วก็เขียว
โอเค ปะ ลิฟต์อยู่ทางนู้น
เขียวแดงแดงเขียวไม่ใช่
เอาเอาอะไรไง
แดงเขียวเขียวแดงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูลืมมาชวนคุย
เอาอะไรไง เออ
ไอ้จบเลย
ไงกลับไปใหม่ดิ
วิ่งกลับ
ไหนไหนกลับไปแล้วบอกรหัสกูมาดิ
วิ่งกลับไป ดู แล้วทำไมมึงต้องยืนอยู่ตรงนั้นวะ
เอามันไม่มีอะไรตรงนี้อย่าไปกลัวสิคิม
เดี๋ยว เดี๋ยวกูก็ตายโชว์เลย
ไปเร็ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
เออแล้วบอกรหัสมาเร็ว
เขียวแดงแดงเขียว
อ่า อะไรอ่ะ
ก็เขียวแดงแดงเขียวไง
ผิด
ผิดเหรอ
เออ มึงมวยแหละ
อ๋อหนึ่งสองสองหนึ่ง
โอ้
ได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ่างั้นก็ลงแดงเหลือง
ไม่มีเหรอ
เอ้ยเขียวแดงเหลืองเขียว ทุย
ฮะ
เขียวแดงเหลือง
เขียวแดง
แดงไอ้เหี้ย
เหลืองแดงถูก
แดง เออไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้คิม ถูกแล้วเนี่ย
ไอ้เอ้ย
โอ้นั่งตั้งนาน
big brain
งม ตั้งนาน
big brain ไงไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบตาย
เออไปไล่เหี้ยปิดลิฟต์เลย ทิ้งไว้อยู่นี่แหละ
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เวน
หลบหน่อยคนจะกดลิฟต์อืม
เฮ้ย เย็ดแม่เอ้ยพวกกูค่อนข้าง big brain เลยเมื่อกี้ สมองปูดไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ได้สมองโตปูดนี่ ไปดิรออะไรอ่ะ เออ
สถานที่มันกว้างอย่างนี้
ไปทางนี้ก่อนเลย
ห้องที่ใกล้ที่สุดก่อนเลยเย็ดแม่
ห้องนี้ห้องนี้โดนนะ
โดนเหรอ
โดน ด้านหลังมึงอ่ะ
ตลกเหรอ
กูกูเดินมาก่อนไอ้เหี้ยนี่ก็แย่งกูเปิดจังเลย ได้กุญแจหนึ่งอันครับ
อืมเราต้องใช้กี่ดอกสี่ละ
สี่ดอกมั้ง ถ้าจำไม่ผิดด่านนี้สี่ดอกครับ
อ่าฮ่าฮ่า
ไปแยกกันหา
แยกกันหายเหรอ
อืมแยกกันหา
เออไม่แยกได้ไหม
โอ้กลัวอะไรคิม
เฮ้ย กู ไม่เป็นไร
<laughs>
มันก็แค่ตายเฮีย
ฮะ เอออืมทางนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นมีแต่ทางเดิน
ไอ้เช็ด ออเลเช็ดกูเห็นแล
อืม กูสบายมากเล้ย
ว
ทางนี้ไม่มีโอ้ยไฟฉายตั้งสี่ห้าอันโอ้โห
หนึ่งตัวเหี้ย อ่ะกูได้กุญแจอีกดอกละกูได้กุญแจมาอีกดอกละ
เก่งมากคิมสองแล้วเนาะ
เออ เย้ เอ้
เก่งมาก
ย
เก่งมากคิมกูไม่เจออะไรเลย
เหี้ย
อืมกูซ่อนอยู่แต่ในห้อง
อ่ะตาหวานทีใช่อะรายงานตัวหน่อยได้ไหมอ้าวเชี่ย
อันที่สามเรียบร้อยครับ
โอ้
เจอ
อ้าว
มันไล่เหรอ
อ้าวอ้าวเปิดไฟแล้วหันหลังให้กูเยอะ
อ๋อมันเดิน มันเดินนี่หว่าโอเคทางนี้ไม่มีอะไรคิมเดี๋ยวพี่ล่อให้ไหม
เออก็ดีก็ดีก็ดีก็จะได้เดินไปห้องตรงข้ามกู
มันไม่สนใจพี่อ่ะ
เออติ่งโป่ง ไหน
เออ
ไหน
มันไม่สนใจทางนี้
เออมันไม่
มันมีแค่ตัวเดียวครับ
ใช่
คิมพี่อยู่ทางนี้น่ะ
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
มันไปทางนู้นครับ
เออโอเคไม่เป็นไรได้ห้องใหญ่อ้าวโอเคอ่ะกูได้กุญแจมาอีกดอกหนึ่งละ
โอเค
สามละ
ครบละครบแล้วครบละ
ครบแล้วเหรอมึงได้มาอีกดอกแล้วเหรอ
เออเออปะ
อ่ะงั้นก็มาใส่กุญแจดีเฮียในห้องที่กูอยู่เนี่ย
ห้องมึงใช่ไหม
เออเข้ามา
แป๊บหนึ่งนะกูเช็คมันก่อน
มึงหันอะไรอีกเนี่ย
มันมา
อ่ะโอเคกดกดพร้อมกัน อ่ะกูกู
ใส่กุญแจก่อนครับ
อ่ะ
โอเคผ่านปะ
เออ เออเออ
มีไฟฉายยัง
มีแล้วหนึ่งอันแล้วเมื่อกี้เสียงเฮียอะไร
<laughs> มันก็แค่ตามมาน่ะ
เฮ้
ไม่มีอะไรต้องกลัวกี้ไม่มีอะไรต้องกลัว
ย กูไม่ชอบคำนี้เลยอ่ะ
ไม่มีอะไรต้องกลัวนะ
เฮ้ย
ที่นี่ก็แค่แบ็กรูมคิดซะว่าเป็นบ้านกันแล้วกัน
บ้านพ่อกูกูคงไม่สร้างบ้านแบบนี้แน่นอนโอ้โหไฟฉายนม
เออ นมอัลมอนด์
เก็บให้หมด เก็บให้หมดเลย
ไฟฉายขอสักสองอันจะได้สลับกันใช้
นี่เออ นมอัลมอนด์ไว้ในเดือนหนึ่งแล้วที่เหลือเก็บเข้าอันนี้ให้หมด
เดี๋ยวปรับเมาส์ช้ากว่านี้นิดหน่อยแล้วกันโอเค อะ
โอ้โห
โอ้ชั้นนี้ชั้นที่คิมชอบ
ชอบพ่อชอบแม่มึงอ่ะ มันให้ทำอะไรนะกูลืม
ลงไปด้านล่างสุดครับ เหมือนเราอยู่ชั้นบนน่ะ
เออ
ห้องเป็นเอาไว้หนีเฉยๆ
กูจำได้ว่า แล้วมึงอยู่ไหนทำไมอย่าเพิ่งทิ้งกู
ทิ้งเลย
ไอ้เหี้ยดิ
ทิ้งแล้ว
อย่า ไอ้เหี้ยนี่สัตว์
เดินตามหลังกูแต่แม่งก็ร้องอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
กูเพิ่งเดินมาเจอมึงเมื่อกี้แหละ
นี่แหละ
เออนี่ไงด้านล่างว้าว
เออ โอ้ยปรับปรับเงาต่ำแม่งเห็นทุกอย่างเลย
มึงว่าไงนะ
ดีจัง
น่าสนใจดีนี่ขอซื้อได้เปล่าอ่ะ
ซื้ออะไรวะ
ขอขอขอหลบก่อนแป๊บหนึ่ง ปรับเงา เอาต้าทำเหี้ยอะไร
เออ
กดโลมอ
<laughs> โล แล้วปรับปรับอะไรนะปรับแกมมาขึ้นนิดนึง
เออได้ได้ได้
<laughs> กูได้ยินเสียงอะไรโวยวายวะไอ้เหี้ย <laughs> เป็นไงบ้างคิม
อ้าว เออ
<laughs>
เยอะเรากูเจอวันนี้ไอ้เจนสกรรมจำสแก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ขอ
โอ้ ย ถ้ามี
อะไร
โคตรพ่อโคตรแม่มึงมึงไปไหนแล้วเนี่ย
หายตัว
มึงไม่เดินแล้วนะ มึงไม่เดินแล้วนะ โอ้ยเหี้ย เมื่อกี้แบบอยู่ตรงหน้ากูเลยอะตรงหน้าระวัง
ไปมันไปทางไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
นั่นแหละไอ้เหี้ย เอออย่านะอย่านะ เอ้ยอย่าอย่าไม่เตะคุเร เออบันไดประตู
ไอ้เหี้ยนี่จะจ่อตูดกูทำไมเนี่ย
เออเฮียมันเป็นทริคไง
นี่ไง
เออแล้วก็เดินลงไปจ้าเอเวลฮัลโหล welcome
Hello welcome
ไหนอย่านะเว้ย
กูไม่รู้อ่ะกูเดินชิดขอบก่อน
ว้าย ว้าย
มึง อืมมันมากูมาหากูมาหากู
กูไม่แคร์
<laughs> มันได้ยินนี้คิมร้องแล้วกูวิ่งเหมือนกันเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงออกมายัง มึงออกจากประตูยัง
กูออกมาจากประตูแล้วกูกูอยู่ทางลงแล้วด้วย
ฮะโอ้ยจะวิ่งมาก่อน โอ้ แคมหน้าประตูกูเลย
หรอ
อุ้ยกูเกือบตาย กูกูเอามากดเร็วโคตรเร็วเลย
คิมกูรออยู่ทางออกแล้วนะ
กูเข้าไปเลยเดี๋ยวกูตามไป
เฮ้ยไม่กูยืนอยู่แล้วแต่ต้องอีกคนมาด้วยนะ
เหี้ยเอ้ยกลับออกมารับได้ไหม
โอ้รับอะไรญาติมึงอยู่ด้านหน้าประตูน่ะ
เหี้ยทางลงมันอยู่ทางไหนวะตรงนี้ ไปเลย
เอ๊ะมาแล้ว ไปดูจอมา
เอออ้าว
อ้าว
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 มันใช่เหรอวะตะมิก กูไม่ใช่เลยนะ
เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ชิบหาย
เชี่ยผิดที่
โอ้ย
ไม่ใช่ทางนี้
ลอยไปทางไหน
ไม่รู้กูเจอทางลงแต่ไม่มีทางขึ้น
นี่ไงทางขึ้น
แต่เราจะขึ้นทางขึ้นทำไมวะ
นั่นน่ะดิ
เออ
แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ นั่น เฮ้ยน้ำหูน้ำตาแตก เนี่ย
ไอ้เชี่ยนี่ก็ตามติดอีกตามติดจริงๆไอ้เหี้ย
เกาะเลย ไอ้เหี้ย
อย่าเบียดกันมากเดี๋ยวแม่งเดินออกไม่ได้
เกาะ
ห้องนี้ล็อกเนี่ยมันก็เหลือแค่ทางลงเนี่ยฮะ
เออ
ไหนลองค่อยๆเดินลงด้วยกันดิพิมพ์มา
ไหนแล้วยังไง
หรือว่าหรือว่ามันเป็นทางหลอกวะอันนี้ คือเราเดินวนวนวนอยู่ที่เดิมเนี่ยเนี่ยห้องนี้เราก็เปิดแล้วประตูเราเปิดแล้ว
ยังไง เออ ไม่ใช่ว่าต้องข้างบนเหรอวะห้องข้างบนเลยไม่ได้เข้าทุกห้องไง
ว่า ว่าบั๊ก
บั๊กเหรอ
เออ กลัวบัก
<laughs> ได้เวลา ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
เอ้ยเดี๋ยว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  ลองขึ้นไปคืนนี้
<laughs> อ่าฮะ อ่า
คิม
อะไร
มันมา
ปิดประตูแล้วนะ
อืม ตามตูดกูมาเลย
มึงอยู่ไหนอะทีนี้
อืมทันด้วยเฮ้ย
มึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย เอ้ยได้ยินเสียงเปิดประตูใกล้ๆกูละ
เอ๊ะ ถ้ามันอยู่ด้านหลังกูอะ
ฮะ
ถ้ากูได้ยินเสียงมึงอยู่ด้านหลังกูอะ หรือมึงอยู่ห้องข้างกู
ไม่นะไม่แน่ใจมึงอยู่ไหน
อ่ะกูกดเปิดปิดประตูนะดู
เดี๋ยวโคตรไกลเลยมึงอยู่ไกลอะมากเลยเออ
ได้ยินไหม ไกลใช่ไหม แล้วมึงอยู่ชั้นบนใช่ไหม
กูอยู่ชั้นบน
โอเคชั้นบนนะ
ไม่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 กูอยู่ในห้องไอ้ชั้นที่เรามากันเมื่อกี้นั่นแหละ อ๋อตอนนี้กูเจอแล้วนี่ไงลิฟต์
อยู่ในประตูชั้นไหนครับ
โอ้ย เหี้ย ชั้นชั้นที่เรามากันเมื่อกี้ก่อนที่มึงจะแยกทางกับกู ไอ้เหี้ยกูกด กดไปฉายลงแป๊บนึงวะ
ก่อนที่จะแยกทางชั้นเมื่อกี้คือหมายถึงชั้นไหนครับ
แล้วที่เราเดินขึ้นมากันไง
ไอ้ชั้นที่เดินขึ้นใช่ไหม
ใช
ชั้นร่องสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
อ๋ออยู่ชั้นรองสุดท้ายเนาะโอเค
เออ
โอเคตอนตอนแต่ตอนนี้มันไล่พี่มาอยู่ที่ชั้นนี้แล้วพี่ต้องขึ้นไปคืนใช่ไหมเมื่อกี้มันดักอยู่ตรงบันไดอะ
อ้าวเฮียกดลิฟต์ได้เลย แต่ไม่ให้เขาอ๋อมันไม่ให้ลงต้องรอเพื่อนมาเออไอ้เฮียนี่มันเกมที่มันไม่มีการทิ้งเพื่อนดีหว่า
ใช่
เฮีย แต่ไม่รีบมาดีเฮีย
เอ๊ะ ฝั่งไหนครับ
เอองูต้องพูดยังไงดีอ่ะอ่ะเดี๋ยวเปิดประตูรัวๆนะ
โอเคคิมไปได้เลยกูตายละ
ฮะ
กูตายละ
เฮีย
<laughs> มันอยู่หน้ากูเลย
เฮียไหนอ่ะก็ลงไปดิ
เฮ้ยคิมกูขังมันอยู่กับในห้องกูกูอะ
เอามันปิดประตูไม่ได้มึงยังไม่ตายนี่
เออเมื่อกี้พี่ขังมันอยู่กับพี่แต่มันฆ่าพี่ไม่ได้เพราะมันอยู่ในประตู
มันก็ออกมาดิ
ประตูไม่ได้ยินครับ ประตูนั้นพี่ไม่ได้ยิน
เออ อะไรไม่ เอาเนี่ยเอา เพิ่งเปิดประตูเนี่ย อยู่ไหน
stream ในเฟซมึงเสียงเบาอ่ะคิม
ฮะ
stream ในเฟซมึงเสียงเบาอ่ะ
เสียงเสียงไมค์กูเบาเหรอ
เจอละ
ใช่ เสียงจะมิ
อ่าอ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวกูเพิ่มเพิ่มอ่าเฮียอยู่ๆตอนนี้ก็โผล่มายึดแม่ม
โอเคมาละมาถึงละเพราะว่าเห็น
โอเคเพิ่มเสียงละ
โอเคมองทะลุละเรียบร้อยครับไป
เท่ากับคนดูคนเดียวก็คือคนที่ไม่อยู่ในดิสนะ
<laughs> โชว์โชว์ช่วยโชว์โชว์ช่วยบอก
<laughs> มันมันมันไม่พิมพ์แสดงตัวตนด้วยนะกูถามสารเลวจริงๆเลยนะ เฮ้
โอเค
ย เฮ้ยไปดิ เหี้ยรออะไรวะยัดแม่
อ่ะเราต้องไปทางนี้ต่อเนาะ
เออใช่เราต้องไปนี่
Stay in light อืมสับสวิตช์ อ้าว loading
โหลดเลย
เอาคิมมึงไปห้องนั้นทำไม มึงมาห้องนี้ทำไมเนี่ย เราก็ต้องกลับที่เดิมคืนอีก
เราต้องไปเปิดคอมก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นนั่นเป็นแค่ห้องข้อมูลเฉยๆ
โอ้สารเลวสารชั่วสารขัน
นั่นคือแค่ห้องข้อมูลครับคิมทางที่ถูกต้องคือทางนี้ครับ
อ่ะไหนอ่ะไหน มึงทำได้ที่ไหนอ่ะ มันไม่เปิดประตูให้ด้วยซ้ำต้องไป
อ๋อมันมันต้องไปปลดล็อกห้องนู้นก่อนเหรอ
ขอข้อมูล ไอ้ควายเอ้ยเหี้ย
เย้แย่ว่ะ
เฮียนี่เฮียนี่เถียงเหรอ เอาล่ะเราต้องไปที่ห้องซ้ายมือ
เอาล่ะห้อง ของอะไรนะเม็ก เม็ก
เมกาโลดอน
<laughs> เพื่อลง access ให้ไปห้องต่อไปได้
แต่เราไม่ลองแบบเปิดประตูอื่นบ้างเหรอท้าทายตัวเองไง ไอ้กูต้องแก้ให้ไหม
เออคิม
ตรงเนี้ย
กูมองไม่เห็น
เออออกมา ออกมากูเองกูค่อนข้างแเออมึงออกมา
กูมองไม่เห็นตัวหนังสือมันมองไม่เห็นอะ โอเค
เดี๋ยวกูจะ hacker man ให้โถ่เอ้ย
อ่ะเร็วเลยเลย
เออ
เออไป
โอ
ปลด้ล็อก
ลุงคิมค่อนข้างเอ่อ big brain อะ big brain เอฟ ซี ลุงคิมอาร์ขอบคุณครับ
โอเคเปิดเรียบร้อยครับ
เอ่อรหัสมันอะไรนะ
เอ่อใส่ access ครับรหัสเดี๋ยวพี่บอก คิมพิมพ์ตามนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเข้า Windows อันนี้อ่ารหัสคือ
อ่า I T
I T H E A R
H E A R D
แล้วอ่าแล้วก็ R D แล้วก็ U ป่ะ
R U ใช่
อ่าไอ้เขาค่อนข้าง
อ่า
big brain bro
เกต E E ครับ ไปที่
เกต E X E อ่าเปิดรันโปรแกรม
โอเคปะเปิดประตูเรียบร้อย speedrun <laughs> หนีแล้วหนีคิมเลย
อ่ากูก็ออกเกมเลยอ่ะ
อืมกระชากคิมมาเลย
นะ
<laughs> กระชากคิม
เฮียเลย
มาคิม
ไม่คิดจะไปอันอื่นเหรอ
ประตูนี้เราเปิดแล้ว
ไม่คิดจะไปอันอื่นเหรอ โกโกวาโกดีเซซีนีดา
โอ้ shit เออ
มึง มึงมัน
<laughs> เสียงหายเลยวะ เป็นไรคิมเมื่อกี้
<laughs> อีกก้าวเดียวก็จะถึงแสงไฟอยู่แล้ว
<laughs> กูก็จะถึงอยู่แล้วเหมือนกันนี่กูก็รีบรีบเดินเลย แม่ง stamina หมด เสียงชัตเตอร์โคตรดังเลย
เออเป็น เป็นเป็นผู้ชม
<laughs> ตายไปแล้ว
เออโดนแดดแล้วเงียบเงียบเงียบเป็น
อืมโอ้ยนั่นนั่นสิ่งที่เคยเป็นคิมนี่หว่าไอ้เชี่ยนี่กระป๋องน้ำเต็มไปหมดเลยโอ้โหไฟฉายกระจายเต็มพื้นเลย
ทำไมวะ <laughs> หิวของว่าคำถามเดียวเลยหิวของว่าน้ำ นั่นแหละตัวที่แดกกู
นูหวัดดีโอ้โหกระพริบทันทีกระพริบทันทีที่ไฟติด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่นแหละตัวที่กินกู
ว้ายมีตัวดักด้วย
เฮ้ย
พ่อมึงเร็วเกิน่
นั่นนั่นนั่นแน
เร็วเกินอันนี้โอ้ย สวัสดีครับพี่ชาย แหม
เฮ้ย เฮ้ย
อาชืบเอ้ยได้อยู่
อ้าว
ได้อยู่ เอาโล่ง
แม่
โอ้ยไม่มีใครแย่งของสบายใจจังเลย อืม
แซ่บเลย
เอ้ยมันล่อไปโอ้โห
ไอสัตว์ easy ยังตายเอาอะไรกัน normal ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โหรอดได้ไงไว้สัตว์อุ้ยหลังมึงเลยจะวิ่งมึงอืยู่
อ มกูว่าแล้วมันต้องตามมาถึงทัน ดีที่กดเดินค้างไว้ อ่าดึงคิมกลับมาถึงห้องแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย Station of Fun โอ้ station ไอ้เหี้ย
อ่า session หรือฟันที่มาจากครั้งนี้ด้วยคิมอ่ะพี่เป็นคนใจดี เพราะฉะนั้นอ่ะมึงเอาไป อืม อืมจริงๆพี่มีเยอะเอาเอาไปอีกเอาไปอีกไอ้เทียแล้วก็จะตกทั้งหมดเลยสัตว์ ดูลองกดวิ่งค้างดู อ๋อเหนื่อย
เนอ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 
ไม่เป็นไรนะคิมถ้าเจออะไรก่อนกูจะได้วิ่งหันหลังกลับแล้วก็วิ่งต่อ
ไอ้เหี้ยเอ้ยสมกับเป็นตากล้องจริงๆเลย
<laughs>
เอาละครับวันนี้ลุงคิมก็จะพามาเล่น Escape from Backroom ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอห้องมืดเดี๋ยวเราค่อยไปด้วยกันตอนเนี้ยพื้นที่มืดละ นี่มีไฟฉายด้วยคิม เสียงอะไรในท่อวะคิมวะ
แม่มึง
แหมเอาหยุดเดินทำไมล่ะคิม
มันไม่คิดว่ามันจะมีอะไร
ก็แค่ท่อน้ำแตกนะ
มาข้างหลังเราบ้าง
กูวิ่งละ กูวิ่งแล้วคิม
อ้าววิ่งเหรอ
วิ่ง
<laughs> อ้าว
วิ่งตรงไปเรื่อยๆสิวะ เอามึงไปไหนอ่ะ
<laughs> เออ <laughs> มาแล้วมันมาแล้วทำไม มันมาเร็วมาก มันมาเร็วมาก
เออ กูเลยที่
<laughs>
ไปละหนึ่ง
คิม เขาเราตกทั้งหมดเลย มาไปกันเถอะ
เหี้ย เขาจบรายการแต่เพียงเท่านี้ <laughs>
เดิน ใจเย็น ค่อยๆเดินตามมาแล้วค่อยรอห้องมืดแล้วค่อยไปด้วยกัน
เย้วิ่งวิ่งเพลินยัดแม่เลยซอย
<laughs> วิ่งมันเกินนี่เหี้ย
เหี้ยตอนกูแบบ
มึง
อาแขนรับแบบ
มึงทำอะไรมึงมึงทำอะไรลงไป
ก็กูแบบยืนแบบทีโพสเลยเหี้ย
มึงยืนรอรับเลยเหรอ
กูอ้าแขนรับเลย แล้วทำไมมันต้องมีสถานที่แบบนี้ในนี้อ้ายเหี้ยนี่ไงไฟฉายทำไม
ไปมึงเก็บไปแล้วมึงเปิดไฟฉายนะ กูมองไม่เห็นอะ
กูเดินนำเองกูอ่ะ กูไอ้เหี้ยตกใจทำเหี้ยอะไร
<laughs> ยังตกใจเหรอนี่ครั้งนี่หลายครั้งนะ
เหี้ยกำลังขยี้ตาอยู่ไง
เอาขยี้ตา
กูได้ยินเสียงอะไรกูวิ่งเลยนะ
อืมกดวิ่งค้างเลยคิม
อืมอืม
หาห้องซ้าย ไปให้ได้นะ โอเค
อ้าวกูรู้สึกว่ามันเฉียดหลังเราอยู่เลยนะเมื่อกี้
เฉียดมากเฉียดมากเมื่อกี้เฉียดมากเฉียดมาก